ข่าวเศร้านะคะกับการจากไปของนักแสดงดาวร้ายรุ่นใหญ่คุณอัมพรปานกระโทกค่ะที่ได้เสียชีวิตลงในวัย หกสิบเจ็ด ปีค่ะ วงการบันเทิงไทยต้องสูญเสียบุคลากรคุณภาพไปอีกหนึ่งนะคะกับการจากไปของนักแสดงรุ่นใหญ่มากฝีมือคุณอัมพรปานกระโทกผู้มีผลงานการแสดงบทร้ายในละครมากกว่า สองร้อย เรื่องรวมถึงเคยได้แสดงภาพยนตร์ฮอลลีวูดเรื่อง Mechanic Resurrection โคตรเพชฌฆาตแค้นข้ามโลกในบทผู้คุมคุกด้วยนะคะโดยลูกชายของนักแสดงรุ่นใหญ่ได้โพสต์แจ้งข่าวว่าคุณพ่อเสียชีวิตแล้วอย่างสงบหลังเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลภูมิพลด้วยอาการไตวายเฉียบพลันสิริอายุ หกสิบเจ็ด ปีและมีกำหนดตั้งศพบำเพ็ญกุศลที่วัดอยู่ดีบำรุงธรรมหรือว่าวัดอเงินนะคะเขตสายไหมกรุงเทพมหานครตั้งแต่วันที่ สาม ถึง เจ็ด ธันวาคมเว้นวันที่ ห้า ค่ะโดยวันนี้เวลา สิบหกนาฬิกาจะมีพิธีรดน้ำศพค่ะ ขอแสดงความเสียใจกับการจากไปในครั้งนี้ด้วยนะคะ